สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วง หน้าน้ำนะคะ ก็จะต้องไม่พลาดเลยในเรื่องแหสำหรับวันนี้จะพามาดูแหด้ายค่ะ ผืนนี้จะเป็นแหด้ายขนาดตา2เซนครึ่ง6ศอกด้ายเบอร์3 2เซนครึ่งขนาดตาก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนิ้วชี้ นี่ค่ะ เป็นแหสี่เสาผนึกข้างสี่ข้างหว่านง่ายบานดีนะคะ บานแบบแผลเย็บมือเลยเป็นแหทอโรงงานแต่บานแบบแผลเย็บมือเลยลูกค้านิยมใช้กันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ทักมาหาเราได้เลยที่ร้านชลิตาการค้า สำหรับเพลาแหก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลยเพลาลึกค่ะ ร้านเราจะเน้นเพลาลึก อันนี้ขนาดกระทัดรัดมีหลายขนาดนะคะ มีตั้งแต่6ศอกถึง11ศอก อันนี้ยกตัวอย่าง6ศอกเพลาลึกนะคะเพลาสวย เด็กๆหว่านได้ผู้ใหญ่หว่านได้ค่ะ สนใจก็ทักมา มีหลายไซส์หลายขนาดแหร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาทสวัสดีค่ะ